สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาครั้งนี้ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานในบริษัทจดทะเบียน นั่นก็คือตำแหน่งนักลงทุนสัมพันธ์ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจริงๆ แล้วมันคืออะไร และทำไมบริษัทจดทะเบียนต้องมีตำแหน่งนี้
ใช่ค่ะ คำว่านักลงทุนสัมพันธ์ Investor Relations หรือที่เราคุ้นเคยในชื่อย่อว่า IR เป็นหนึ่งในส่วนที่สำคัญของการบริหารธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพราะพวกเขาต้องติดต่อสื่อสารกับนักลงทุนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในบทสนทนานี้เราจะเจาะลึกถึงความสำคัญของตำแหน่งนี้ค่ะ
ตำแหน่งนักลงทุนสัมพันธ์ หรือ IR Officer คือใคร ท่านที่รับหน้าที่นี้ต้องทำอะไรบ้าง
ตำแหน่งนี้มีหน้าที่หลักในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบริษัทและนักลงทุนครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งอาจจะเป็นทั้งนักลงทุนที่มีหุ้นในบริษัทอยู่แล้ว หรือผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ งานหลักของนักลงทุนสัมพันธ์ก็คือ การให้ข้อมูลที่โปร่งใสและตรงไปตรงมาที่สุด เกี่ยวกับสถานะทางการเงิน ผลการดำเนินงาน และกลยุทธ์ของบริษัท
ถูกต้องครับ เพราะนักลงทุนจะต้องการข้อมูลที่ชัดเจนและเชื่อถือได้ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุน ตำแหน่งนี้ยังต้องมีบทบาทในการสื่อสารทั้งภายในและภายนอกบริษัท เช่น การเผยแพร่ข่าวสารที่สำคัญ หรือการตอบคำถามจากนักลงทุนที่มีความกังวลเกี่ยวกับผลประกอบการของบริษัท
ที่สำคัญคือตำแหน่งนักลงทุนสัมพันธ์จะต้องมีการจัดการความคาดหวังของนักลงทุนค่ะ โดยการสื่อสารกับพวกเขาอย่างสม่ำเสมอผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การประชุมประจำปี AGM การเผยแพร่ข้อมูลทางการเงิน และการจัดทำรายงานประจำไตรมาส เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ถือหุ้นและนักลงทุนสามารถเข้าใจถึงภาพรวมของบริษัทได้อย่างถูกต้อง
ใช่แล้วครับ และไม่เพียงแค่การตอบคำถามของนักลงทุนเท่านั้น การจัดการกับวิกฤตการณ์หรือเหตุการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของบริษัท ก็เป็นหน้าที่หนึ่งที่นักลงทุนสัมพันธ์ต้องรับผิดชอบ เพราะนักลงทุนคาดว่าบริษัทจะมีการตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ อย่างรวดเร็วและโปร่งใส
แล้วคำถามสำคัญคือทำไมบริษัทจดทะเบียนจึงต้องมีตำแหน่งนี้ การจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นั้น หมายถึงการเปิดเผยข้อมูลทางการเงิน และธุรกิจต่อสาธารณะ ซึ่งเป็นการให้สิทธิ์กับนักลงทุนในการเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างโปร่งใส การที่บริษัทไม่มีการสื่อสารที่ดี อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือเกิดความไม่แน่ใจในทิศทางของบริษัทได้
อีกประการหนึ่งคือ บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและกฎระเบียบจากตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการเปิดเผยข้อมูลที่มีความสำคัญ และส่งผลกระทบต่อนักลงทุนอย่างทันท่วงที ซึ่งตำแหน่งนักลงทุนสัมพันธ์ จะคอยดูแลการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นไปตามมาตรฐาน
นอกจากนี้หากไม่มีตำแหน่งนักลงทุนสัมพันธ์ บริษัทอาจเสี่ยงต่อการขาดความน่าเชื่อถือจากนักลงทุนค่ะ นักลงทุนมักจะลงทุนในบริษัทที่มีความโปร่งใส และมีการสื่อสารที่ชัดเจน หากนักลงทุนรู้สึกว่าไม่มีข้อมูล หรือข้อมูลไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสถานะของบริษัท ก็อาจจะตัดสินใจขายหุ้นหรือไม่ลงทุนต่อ
แน่นอนครับ เพราะถ้าขาดการติดต่อที่ดีระหว่างบริษัทและนักลงทุน บริษัทรายงานผลประกอบการ หรือวิธีการดำเนินงานที่ไม่ชัดเจน ก็จะเสี่ยงต่อความเข้าใจผิด หรือข้อสงสัย ซึ่งอาจทำให้หุ้นของบริษัทมีความผันผวนสูงขึ้นในตลาด หลายครั้งที่การสื่อสารที่ไม่ดีทำให้เกิดการขายหุ้นอย่างไม่จำเป็น
ความโปร่งใสและการสื่อสารที่ดีไม่ได้แค่ช่วยสร้างความมั่นใจให้นักลงทุนเท่านั้นค่ะ แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ถ้าเราสามารถทำให้พวกเขาเข้าใจธุรกิจ และอนาคตของบริษัทได้อย่างมั่นใจ นักลงทุนก็ยิ่งมีความเชื่อมั่นในบริษัทมากขึ้น
และนั่นคือเหตุผลที่บริษัทจดทะเบียน ควรมีนักลงทุนสัมพันธ์ที่มีความเชี่ยวชาญ และมีความเข้าใจลึกซึ้งในธุรกิจ เพราะการบริหารความสัมพันธ์กับนักลงทุน ไม่ได้เป็นเพียงการให้ข้อมูลเท่านั้น แต่ยังต้องทำให้เกิดความสัมพันธ์ระยะยาวที่มั่นคง
และนั่นคือเหตุผลที่บริษัทจดทะเบียน ควรมีนักลงทุนสัมพันธ์ที่มีความเชี่ยวชาญ และมีความเข้าใจลึกซึ้งในธุรกิจค่ะ เพราะการบริหารความสัมพันธ์กับนักลงทุนไม่ได้เป็นเพียงการให้ข้อมูลเท่านั้น แต่ยังต้องทำให้เกิดความสัมพันธ์ระยะยาวที่มั่นคง
สรุปแล้ว ตำแหน่งนักลงทุนสัมพันธ์ ถือเป็นส่วนสำคัญที่ไม่อาจขาดได้ในบริษัทจดทะเบียนครับ การมีการจัดการที่ดีในด้านนี้ จะช่วยให้บริษัทสามารถเติบโตและรักษาความเชื่อมั่นของนักลงทุนไว้ได้
และสำหรับนักลงทุนเองก็จะรู้สึกมั่นใจในการลงทุนกับบริษัท ที่สามารถสื่อสารและให้ข้อมูลได้อย่างโปร่งใสอย่างต่อเนื่องค่ะ ดังนั้นการมีตำแหน่งนักลงทุนสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ และหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะ และหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้เข้าใจถึงความสำคัญของตำแหน่งนี้มากขึ้นนะคะ